หัวใจ เกษตร
กลับมาในช่วงนี้ค่ะ ช่วงที่ 2 วิถีเกษตรนะคะ วันนี้ทีมงานบอกเลยค่ะว่าจะพาไปติดตามเรื่องราวที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยนะคะ ได้มีองค์ความรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตามชมได้ในช่วงนี้วิถีเกษตรเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราพามาแอวกันที่ภาคเหนือ มาพบกับคุณอัชราจุมภูกา ชาวนาต้นแบบที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ อีกหนึ่งความสำเร็จที่กรมการข้าวได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนองค์ความรู้ และยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกรนำไปสู่การมีรายได้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น จนสามารถคว้ารางวัลเกษตรกรดีเด่นระดับภาคเหนือ สาขาอาชีพทำนา ประจำปี 2566 ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น ไปฟังเรื่องราวความสำเร็จของเธอกันค่ะ
เริ่มต้นนะคะเรามาจากลูกเกษตรกรก่อน คือพ่อแม่เราอะค่ะเป็น ผู้ผลิตข้าวทำนาแบบโบราณ แล้วเราได้มีโอกาสมายืนอยู่ ตรงจุดที่ว่าเราต้องช่วยพ่อช่วยแม่ทำนานะเนาะและที่เนี่ยเขาจะมีโครงการต่างๆของภาครัฐ เพื่อที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ผลิตข้าว พัฒนาคุณภาพข้าว พัฒนา กลุ่มให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นทำให้ ระยะเวลาระหว่าง ปี 62 มาเนี่ยค่ะเราได้เริ่มทำแบบเต็มตัว การที่เราเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะผ่านการอบรมมาหลากหลายทำให้ได้เห็นโอกาสต่างๆนำมาพัฒนากลุ่ม เริ่มต้นของการเป็นเกษตรกรดีเด่น เริ่มแรกเราเข้าใจภาพลักษณ์ เราเข้าใจวิธีการนำเสนอ ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเกษตรกรนั้นเป็นอย่างไร การได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่น ระดับภาคเหนือ สาขาอาชีพทำนาประจำปี 2566 ทำให้ได้เห็นว่าเราสามารถแสดงจุดยืนของเราได้ว่าการเป็นเกษตรกรดีเด่นนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีอายุเยอะ แต่เราสามารถ ปรับตัวให้เข้ากับ เหตุการณ์ ให้เข้ากับสังคม แล้วก็การเลี้ยงชีพของอาชีพดั้งเดิมของเกษตรกรบ้านเราอะค่ะ พื้นที่การทำนาของพี่มีทั้งหมดที่ 23 ไร่นะคะ แล้วก็เราทำเมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์ หลักของศูนย์วิจัยข้าวเชียงใหม่ เราเป็นแหล่งผลิตข้าวชั้นยอด การฝึก เริ่มแรกก็คือการฝึกคัดพันธุ์ เป็นการส่งเสริมให้เกษตรกร เข้าใจในการทำข้าวให้มีคุณภาพก่อนค่ะเมื่อก่อนนี่จะผลิตข้าวสันปะตองหนึ่งกัน แต่ว่าเป็นข้าวทั่วไป เราก็จะมีมาตรฐานเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ GAP มีการใช้สารเคมีได้แต่ว่าในระยะปลอดภัย เราจะทำยังไงให้ผู้ปฏิบัติงานจริงๆเข้าใจถึงอันตรายของสารเคมี การใช้ที่ถูกต้อง ปัญหาในการทำนามันจะมีอยู่ทุกระยะของการทำนาก็คือ ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นค่าแรงงาน นี่เมื่อก่อนนี่เป็นแรงงานคน แต่ตอนนี้ค่ะเราพัฒนามาเป็นเครื่องจักรกลทางการเกษตร ช่วยในด้านต้นทุนได้เยอะมาก ในกลุ่มของเราจะมีเครื่องเกี่ยวนวดข้าว เครื่องเป็นรถดำนาทั้งนั่งขับ และเดินตามมี color sorter ก็คือเครื่องยิงสีคัดสีที่ไม่ได้มาตรฐานออกในส่วนของเมล็ดพันธุ์และ ในส่วนของข้าวสารด้วย ณ ปัจจุบันนี้ที่เราทำเราไม่มีการเผา เราจะใช้เทคโนโลยี เก็บฟางข้าวก่อน มันก็มีเครื่องจักรเข้ามาเกี่ยวข้อง อัดก้อนแล้วสร้างรายได้ให้กับ เจ้าของแปลง ทุกปีเราจะมีการส่งเสริมของการใช้ปุ๋ย อินทรีย์ ใช้ปุ๋ยที่เราทำกันเอง ลดต้นทุนสบายเลย การตลาดของที่นี่นะคะจะเป็นการขายดิบสดให้กับล้งสหกรณ์มันจะมีกลุ่มลูกค้าประเภท niche market ก็คือเขาจะมาจองข้าวก่อนเลยค่ะว่าเขาจะต้องการใช้ข้าวกี่ตันต่อปี คือขายได้แน่นอน 100% ราคาไม่ต่ำกว่า 10 บาทแน่นอน
ปัจจุบันกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวตำบลทุ่งสะโตก อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ มีสมาชิกทั้งหมด 41 ราย พื้นที่ในการเพาะปลูก 315 ไร่ ผลิตข้าวคุณภาพที่ได้มาตรฐาน GAP มีการผลิตข้าวเหนียวสันป่าตอง 1 ข้าวหอมมะลิ 105 ข้าวไรซ์เบอร์รี่ รวมไปถึงข้าวญี่ปุ่น และยังแปรรูปข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสาร เพิ่มรายได้สู่สมาชิกอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้เราจัดตั้งสมาคม Young Smart Farmer เชียงใหม่ พี่เป็นเหรัญญิกของสมาคม แต่พอเราออกมาตั้งสมาคม เราจะยังคงกิจกรรม Connection ของ Young Smart Farmer ของเราต่อไป แล้วเป็นการดึงคนรุ่นใหม่เข้ามา ลองใช้ชีวิตการเป็นเกษตรกร เกษตรกรมิใช่ว่าที่จะแค่ผลิตอย่างเดียว เราต้องขายเก่งด้วย เราขายตัวเองเป็น แล้วเราสามารถส่งเสริมให้รุ่นใหม่ๆ แล้วรุ่นเก่าๆยังเดินไปได้ในทางเดียวกัน โดยที่เรานำองค์ความรู้ของแต่ละภาคส่วนมาประยุกต์ใช้ให้ดีที่สุด
และแน่นอนนะคะ เรื่องราวดีๆในรายการไม่ได้หมดเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบการทำการเกษตรช่วงหน้า จับกระแสเกษตรนะคะ ประเด็นดีประเด็นเด็ดที่จะต้องขยี้และขยาย เดี๋ยวช่วงหน้าพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ
หัวใจ เกษตร